ผี
เป็นเห็นผีผีเป็นผีผู้หญิงแต่แต่เขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค
ครับ
อะไรเงี้ยนะเออทางนี้ก็กลัวก็วิ่งวิ่งขึ้นบันนาวิ่งขึ้นไปไปแอบอยู่ข้างประตู ไปข้างประตู
อืม
ก็แอบไปแอบอยู่แต่ว่าตอนวิ่งขึ้นนะมีเด็ก เด็กทางนี้ก็ตีเป็นเป็นคนงานนะคนงางาก็ห้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คนงา
อืม
ขึ้นหน้าประตูของบ้านเขา
อืม
บ้านนาน ทางขึ้นประตู พอบ้านเขาสองชั้นขึ้นไปชั้นสองก็เลขก็อาจจะตีเป็นเลขบน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่า ว่าเห็นผี ผีเขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค เป็นผีแม่นาคเขาบอกว่าเป็นผีแม่นาคทีนี้ทางนี้ก็กลัว
โอ้ผี
กลัววิ่งวิ่งไปขึ้นบ้านบ้านของน้า ที่บ้านน่ะ
อืม
วิ่งไปขึ้น บ้านเขา แล้วมีเด็ก เด็กนะ มันวิ่งขึ้นบันไดไปเด็กเกาะแขนขึ้นไปคนหนึ่ง
อืม
เกาะแขน เด็ก
อืม
ก็ว่าทางนี้ก็ตีถ้าตีเป็นเลขจริงๆมันก็เยอะอันนี้ตีแบบคร่าวๆเอาก่อน
ครับ
ตีก็ว่าหน้ากันหนึ่งเงี้ย อ่านี่ก็เลขที่เขาเก้าตัวเดียว
อืม
ก็ว่าหนึ่งเก้า
ครับ
เพราะว่าเด็ก คนงานนะงาก็ห้าอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็ตีเป็นห้าคนงา มาเด็กขึ้นเด็กเกาะมือไปคนหนึ่ง ก็ตีเป็นห้าก็จะเป็นครับ
สามตัวหางเดียวแล้วมาตัดเป็น
ครับมาตัดเอา
สองตัวเนาะ
ครับ
ครับ
ฝันที่นี่บ่
ฝันอยู่นี่แหละฝัน ฝัน นอนคืนวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยสิบเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ดเนี่ยสิบหก คืนสิบหกตอนหวยออก
หวยออกแล้วอืม
ครับหวยออกแล้วก็ฝัน ว่าว่าถ้าฝันจะได้เลขมันจะฝันฝันหวยออกแล้วก็ได้เลย
ได้เลยอ๋อฝันต่องวด
ฝันครับครับ
ฝันต่องวดเลย
จะแม่นอืมครับ
ฝันทั้งหมดเลย จะฝันแบบนี้ ก็ฝัน ก็ยังงูแต่แล้วก็ฝันแต่ว่าตีตีเลขไม่ออก ตีเลขไม่ได้ ก็ฝัน ฝันว่า ฉุนฉุนเพื่อนนะฉุนไอ้ไอ้น้องๆนะมันชื่อตั้มก็ว่าเป็นเลขเลขล่างแต่ว่า ตั้มกับเลขเตียบนะเพราะว่า
โอ้ตามอืมตามเลขเตียบเลขล่าง
ครับ แต่ทีนี้มาฉุนฉุนมากฉุนก็ ไม่ก็ไม่ไม่ได้ตีว่าศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
ก็ตีเป็นหนึ่งสี่ว่าไปกินไปกินตับอยู่สี่แยก ตีเป็นหนึ่งสี่ ก็ไม่ถูก
แสดงงวดที่แล้วถ้าฝันตีเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์แห้งก็ได้ได้คุยอยู่เนอะ
อ่าศูนย์ศูนย์แห้งฉุนฉุนแห้ง
ศูนย์
เราก็คุยอยู่ว่าศูนย์แห้ง
ครับ
ศูนย์ก็โมโหคือ
นะก็
อ่ายังพูดอยู่ว่าฉุนแห้งฉุนฉุนฉุนมากเลยฉุนนั้นขึ้นมาใส่มาสองคันนะเซ็นเข็น
ศูนย์ศูนย์
ครับ
ออกมา
แล้วใครจะรู้ว่าเลขจะศูนย์
อ่าศูนย์ศูนย์
จะมาแบบนี้เนาะครับ
ฝันว่าโกรธหรือว่าโมโหเนาะภาษาอีสานก็จะเป็นเรียกว่าศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ครับ ชุชุ ครับศูนย์ศูนย์แห้ง
อ่าศูนย์แห้งอะไรแบบนี้นะ
ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้งศูนย์ลาย
ครับ อ่า
แต่ว่าเราก็เปลไปแหละเนาะงวด
แปลไม่เป็น
ครับ
ที่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกสองตัว
มันจะออกมันจะออกแบบนี้
เนาะ
ก็งวดนี้ก็ฝันนี่แหละฝันก็นอน
แม่นาค ผีผี
ฝันว่า เป็นเห็นผีผีเป็นผีผู้หญิงแต่แต่เขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
อืม
เออทางนี้ก็กลัวก็วิ่งวิ่งขึ้นบันนาวิ่งขึ้นไปไปแอบอยู่ข้างประตู ไปข้างประตู
อืม
ก็แอบไปแอบอยู่แต่ว่าตอนวิ่งขึ้นนะมีเด็ก เด็กทางนี้ก็ตีเป็นเป็นคนงานนะคนงางาก็ห้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คนงา
อืม
ขึ้นเกาะเกาะแขนไปคนหนึ่ง
งานนี้ภาษาเขมรเราแปลว่า
ครับเป็นภาษาเขมร
แปลว่าเด็ก
ครับ
เด็ก
อืม
อันนี้จากนี้จะตีเป็นคนงา
อืม
ตีเป็นห้า ก็หน้าก็หนึ่งเงี้ยนะหน้าก็หนึ่งก็
นะ
ไอ้บ้านเลขที่เขาเก้าตัวเดียวก็ไปไปแอบอยู่หน้าประตูของบ้านเขา
อื
บ้านนาน
ม
ทางขึ้นประตู เพราะบ้านเขาสองชั้นขึ้นไปชั้นสองก็เลขก็อาจจะตีเป็นเลขบน
ครับ
มากกว่าเพราะว่า
ครับ
ขึ้นขึ้นบันไดไปข้างบน
ขึ้นคือไปข้างบน
ครับขึ้นไปข้างบน
ขึ้นข้างบนเนาะ
ครับหรือว่าขึ้นหนึ่งแต้มอะไรเงี้ย
อืม
เลขมันก็มันตีได้หลายอย่าง
อืม ครับ
เพราะว่าเลขขึ้นขึ้นบันไดวิ่งวิ่งขึ้นบันได วิ่งวิ่งหนีหนีผี เพราะว่าผีเขาว่าผู้หญิงผีเป็นเป็นเป็นผีแม่นาคอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็กลัวในความฝัน เอาวิ่งขึ้นขึ้นบันได ขึ้นไปก็มีเด็กมีคนงาคนงาตัวเล็กอ่ะเกาะในแขนขึ้นไป แล้วก็บอกว่าแอบอยู่นี่แหละแอบอยู่นี่แหละกลัวผีแม่นาค
อืม
อืม
พูดเป็นภาษาเขมรนะ
ครับ
พูด
ก็เลยเป็นที่มาของเลข
ครับ
ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
นะครับก็แปลมาจากความฝัน
แปลมาก็จากความฝัน
เนาะ หรือใครจะแปลไปอย่างอื่นก็แล้วแต่เนาะ
ครับก็แล้วแต่เพราะว่าพิจารณาความฝันเอาว่าตีบางคนก็ตีตีอย่างหนึ่ง
ลองดู ครับ ครับ
ตีอย่างหนึ่งผมก็ตีเลขไม่ค่อยเก่งอันนี้ก็ตีเอา
ครับ
เพราะว่าบางบางครั้งก็ตีเขาตีเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะตีอย่างหนึ่ง
อืม
ผีแม่นาคนาคก็มาหนึ่งแล้วนาค
ครับ
อืม
<laughs> นาคก็หนึ่งอย่างเงี้ยนะนาคกันหนึ่งแต่บ้านเลขที่เขาเก้าตัวเดียว
ห้ากับหนึ่งแล้ว
ครับ
เป็นบ้านเลขที่เก้าตัวเดียวก็เลยตีเป็นเก้า
ครับ
เป็นหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะไรเงี้ย
ห้าหนึ่งเก้าเนี่ย อ่าพี่แนงพอจะมีที่ชอบที่สุดสักคู่หนึ่งไหมเผื่อว่าใครอยากจะไป
ก็ ถ้าชอบสุดผมชอบเป็นหนึ่งเก้า
พิเศษ หนึ่งเก้า
หนึ่ง
ครับ
เนาะอ่ะลองลองวงกลม
เก้า
ครับก็
ให้สักนิดนึงเผื่อว่า
เขียนเพิ่มเรื่อง
ถ้า
ใครงบ
ตัวหนึ่ง
เขียนเพิ่มก็ถ้าถ้าผมชอบก็ชอบอยู่ประมาณ
น้อยเนาะ สักคู่หนึ่งนะครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยนะก็เขียนเป็นหนึ่งเก้าเนาะ
เอาหนึ่งเก้า พอแล้วก็กลับเอาเอง
อืม
เอฟ ซี
อ่า
อ่าตัดเล่นก็คือหนึ่งเก้าที่ชอบที่
วงกลมหนึ่งเก้า
ครับ
อืม
สุดแต่อย่าลืม
ครับ
เก้าเป็นหกนี่เนาะ
กลับเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าห้าหนึ่งเก้านี่อย่าลืมเป็นห้าหนึ่งหกด้วย
อ่า ครับ
เนาะเผื่อมัน
อืม
เพราะว่า
อืม
กลับหัว
ครับเพราะว่าเลขเนี่ยเพราะว่าฝันว่าขึ้นบันไดบางทีมันก็ขึ้นเป็นแต้ม
ครับ
ครับ
ขึ้นหนึ่งแต้มเออใช่ขึ้นเลขขึ้น
อะไรเงี้ย ครับ ถ้าเก้าเนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นศูนย์เลยทันทีเลย
ครับ
ครับ
อืม
นั่นแหละมันก็จะเป็นศูนย์ก็ถ้าตีถ้าตีถ้าเลขสามตัวก็จะเอาศูนย์ไม่เอาห้าก็ได้เอาศูนย์หนึ่งเก้าอะไรเงี้ยศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
หนึ่งอะไร
ครับ
หนึ่งเนาะ
ครับถ้าถ้าขึ้นอ่ะ ถ้าขึ้นมาก็จะเป็นศูนย์
ขึ้นจากเก้ามาก็อาจจะเป็นศูนย์
ใช่เพราะว่าตีเพราะว่าตีเป็นเลขขึ้นบางคนก็จะขึ้นบันไดนี่เขาจะตีเป็นเลขขึ้นขึ้นไปหนึ่งแต้ม
อืม ครับ
ครับ
อืม
อาจจะขึ้นไปหนึ่งแต้มหรือว่าเป็นเลขบนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะตีเป็นเป็นเลขเลขเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัว
เลข สามตัวบนแบบนี้เนาะ
ครับ
ใช่ มาสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง
อืม
บางคนก็ก็ตีเป็น หกอย่างเงี้ยเก้าก็เป็นหกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกลับหัวออกมา
ครับ
ครับอ่ะก่อนจะจบ ถ้ำเป็นไงบ้างพี่แดงถามเรื่องถ้ำก่อนตอนนี้ถ้ำ
ก็ ออกพรรษาก็ออกพรรษาแล้วก็
เคย
คุยกันอยู่ว่าให้มันฝนมันแรงๆก่อนจะเข้าอยู่เข้าไปในถ้ำ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วก็จะเข้าอยู่รอบเดียว รอบนี้ก็มาฝนมันมันตกชุ่มก็ยังไม่ได้เข้าเพราะว่าออกพรรษาแล้วน่าจะเขาออกไปออกออกแล้วล่ะออกพรรษาเปิดแล้วล่ะถ้ำ
ถ้าเปิดแสดงว่าเลขก็จะเปิดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเข้าไปปุ๊บเลขก็จะตรงมากเลย
ครับ
เลขแม่นเกือบทุกงวดด้วยแต่ถ้าเราเข้าไป
แม่นครับ
คือไปในถ้ำเราไปอธิษฐานจิตบอก
ครับ
เรามาขอเลข
ก็วันนี้ก็ยังคุยคุยกันอยู่ว่าวันนี้
อยากเข้าวันพระ
วันพระจะมามาถือศีลอยู่นี่จะมานอนข้างบนจะมานั่งสมาธิอยู่ข้างบนนี้
ครับ
เพราะว่าวันพระวันนี้ก็ยังคุยคุยกันเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันวันหยุดด้วย
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้กรีดยางวันนี้ ก็
อ๋อ
อืม
คุยคุยกันอยู่ว่า เย็นๆก็เราจะอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาอยู่นี่เลยอยู่ใครอยู่มันต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ คุยปิดวาจากันไม่ไม่คุยกันอะไรเงี้ย
ครับ
ให้ข้ามคืน ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสี่ห้าโมงอะไรเงี้ยก็เริ่ม ทีก็ทุ่มหนึ่งทีก็สี่ห้าโมง ก็ทุกครั้งก็วันพระก็จะทำอย่างนี้เป็นเป็นประจำ
ทุกวันพระแล้ว
ครับวันพระผมก็จะขึ้นมามานั่งสมาธิ ถึงว่าไม่ได้อยู่นี่อยู่บ้านก็ไปนั่งสมาธิ
ครับ
ครับวันนี้ก็นั่งอยู่ทุกวัน ก็นั่งอยู่วันละเล็กวันละน้อย
อ่ะ
ครับ
โอเครบกวนพี่แนงโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่าโชว์ก่อนจบครับ
ก็เป็นแนวทางเลขความฝันเนาะที่แปลออกมา
ครับผม
ส่วนใครจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ลองดูเนาะ
ครับก็
ครับเป็น
ฟังความฝันด้วยแล้วก็เอาไปตีเลขเอา
ครับ
ความฝันของผม
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเด้อ เอฟ ซีบอกว่าไม่มีวันที่อย่าว่ากันนะครับ
ครับ ครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดเนี่ยทุกคน
ครับ
หกเจ็ด
อืม
ครับ